คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศก็ได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติดตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ Youtube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
สวัสดีครับ อาจารย์ดอกเตอรรุ่งเรืองคุณพจน์นะครับ ก็ได้นะครับท่านผู้ฟังเห็นกู้วันพุธ เที่ยง นะครับ มาหาคุณการเราก็คณะ นะครับมาใช้ในเรื่องของการเกษตรแต่ว่าไปเข้าไปทำอะไรที่ เข้าท่าก็จะเอามาให้ นะครับ ฟัง ก็ต้อง เอ่อ
ครับ แต่อย่างที่ ตอนนี้มันหน้าฝน เอ่อ ก็ ไม่ใช่ฝนธรรมดาโดยเดี๋ยวนี้มันมีพายุผสมมาโดย แล้วก็เต้าที่หัน เอ่อเป็นข้าวเป็นอย่างบางที่บางตางกับน้ำ ท่วมมีพายุมีอย่างรุงรังพอสมควรนะฮะ แต่ทางเชียงใหม่เราตั้ง เอ่อไอ้ ทางภาคเหนือแท้ๆก็บ่ค่อยอะละสักเท่าใดนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ นะฮะใน ช่วงนี้ก็คงจะได้ลงต้นลงนากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอ่อ อาหารการกินนะฮะที่อยู่ในต้งในนาหมู่กบเขียดหมู่ ปูปลาอะไรอย่างก็น่าจะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะฮะเพราะว่าน้ำมันมากละนะครับ ก็ดีนะฮะเอ่อ เท่าที่ดูตอนนี้เอ่อที่สำคัญนะตอนนี้นะฮะ มันเรื่องโควิดนะครับมันก็ระบาดค่อนข้างรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศใกล้เคียงกับเราเนี่ยอย่างเอาง่ายๆอย่างพม่ากับว่าเมียนมาเนี่ยตอนนี้ก็ ว่ากัน อู้กัน จำนวนเนี่ย นักเลยนะครับ มีรายงานเข้ามากู้วันนะครับมีทั้งตายมีทั้งติดเชื้อใหม่ นะมี แต่พม่านี่ก็รู้สึกว่า อัตราการรอดนี่ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะฮะรู้สึกจะรักษา ออกจากโรงพยาบาลได้ เอ่อได้นักเหมือนกันนะครับแต่ว่าตายไปกว่านักเหมือนกันนะครับ สำหรับบ้านเรานี่เข้าใจว่า เอ่อรักษาระดับ ห้าสิบปลายนี่มา เมินพอสมควรนะอัตราตายนะฮะแต่ว่าตอนนี้ขึ้นหกสิบไปละนะครับ แล้วก็ มีระบาดเพิ่มเติม ลูกเมืองนอก มากักกันนะฮะแล้วก็ปะ ในที่กักกันนี่ วันหนึ่งสองสามคนวันสี่ห้าคนนะฮะ เรื่อยๆสะสมมาแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ หายออกจากโรงพยาบาลก็ได้นักนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องวัคซงวัคซีนอะไรอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะตอนนี้วัคซีนก็ มีความร่วมมือของ บริษัทในเมืองไทยเอง นะฮะแล้วก็มีสถาบันหลายที่นะฮะ ที่พยายามที่จะพัฒนา นะที่มีชื่อเสียงโด่งดังตอนนี้ก็น่าจะเป็น ที่ ไอ้จุฬานะฮะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยนะครับ ก็พัฒนา ร่วมกับมหาวิทยาลัยทาง อเมริกาต้นนะฮะ พัฒนาวัคซีนจาก ยาสูบนะฮะปลูกยาสูบเรียบร้อยก็ เอา เชื้อนะฮะที่มัน ที่ที่อันเนี้ยนะเป็นเนื้อลักษณะดัดแปลง มาเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่ ไว้ในยาสูบนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ ไป เอามาใช้เป็นวัคซีนในในลักษณะนั้นครับ ตอนนี้ก็ผ่านการทดสอบเบื้องต้น ตั้งแต่ในหลอดทดลอง ในสัตว์ทดลองนะแล้วก็ เริ่มทดสอบในคนอย่างนี้ตัวแน่แล้วก็คงจะรอดูสักหน่อยแล้วก็คงจะเอามาเริ่มเอามาใช้ละนะครับ แล้วก็ ยังยัง ยังมีหลายบริษัทอยู่ที่ที่ที่ ที่ทำนะฮะที่เป็นบริษัทในเมืองไทยแล้วก็ร่วมกับต่างประเทศอย่างในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ มีข่าวค่อนข้าง ที่ผมเอามาอู้หลายเที่ยวนะครับคือ ไอ้ที่สถาบัน ไอ้พระจุลจอมเกล้านะฮะซึ่งมีคณะแพทย์นะครับไอ้ยังเป็น ไอ้ เป็นสมุนไพรไทยเนี่ยนะครับ จาก ผักขาวตองนะครับ หัวละแอนแล้วก็ขมิ้นอย่างนี้นะครับเอามาทำยาชื่อชื่อ แอนทาเวียอย่างชื่อรู้สึกจะอั้นนะครับ เอามา สามารถที่จะยับยั้ง โควิด สิบเก้า นี้ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าอย่างหัวละแอนกาผักขาวตองกา แล้วก็ขมิ้นนะฮะมันก็เป็น อาหาร เป็นส่วนประกอบของอาหารที่เรากินกันอยู่แล้วนะครับ ก็เรื่องผลข้างเคียงเรื่องอะไรต่างอย่างคงแบบแบบค่อยมีปัญหาสักเท่าใดนะฮะ ดังนั้นจะเอามากิน ในลักษณะป้องกันก็ว่าจะเอามากินรักษาอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็ ไอแอนทาเวียอย่างนี้ก็จด จดสิทธิบัตรมาละสามปีนะ เพราะว่าไอการพัฒนาในส่วนนี้ก็พัฒนามาว่ากันหลายปีละ เริ่มพัฒนาจากไอ้ตั้งแต่สมัยซาระบาดตั้งแต่วัดหมูวัด อย่างระบาดนะครับ ทางสจลอีกนะรู้สึกจะเป็นสถาบัน เอ่ออย่างนั้นพระจุลจอมเกล้านะฮะที่ลาดกระบังนะครับ ก็ได้พัฒนาขึ้นมา ก็ มันก็เป็นข่าวดีสำหรับ เกษตรกรเฮานะเจ้าให้เจ้าสวนเฮานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอมันสามารถที่จะยับยั้งโควิดได้แล้วก็โควิดยังระบาดต่ออยู่และวัคซีนก็ ยังบอกว่า จะได้ใจกันเป็นแจ้งเป็นว่าเมื่อใดนะกำลังรอผลทดสอบอยู่ ในช่วงนี้ ตัวที่ จะเอามาป้องกันจะเอามารักษานะฮะ มันก็มีส่วนประกอบของ หัวละแอนนะครับแล้วก็ขมิ้น ก็ไอ้ ไอ้ผักขาวตองนะฮะ ตอนนี้ทั้งสามตัวเนี่ยนะฮะ ในตลาดก็มีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับ หัวละแอนเดี๋ยวนี้กิโลว่ากันเป็นร้อยแล้วนะฮะ หว่างก่อนแท้ๆนี่มันก่อนโควิดนี่มันกิโลประกี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ ไล่ขึ้นมาเป็นร้อยละนะครับ ผักขาวตองนะฮะผักขาวตองแห้งแถวดอยสะเก็ดนี้ที่ปลูกกันนั่งๆเนี่ย กุเตือส่งได้ สักประมาณพันบาทเดี๋ยวนี้ ห้าพันบาทครับ แล้วก็ ขมิ้นนะครับ ก็มีความต้องการสูงเพราะว่า พอ มันมีข่าวว่าสามารถที่จะยับยั้งโควิดได้นี่ก็ความต้องการไม่ใช่เฉพาะบ้านเฮาอย่างเดียวนะครับมันก็ทั่วโลกละนะครับ ที่ต้องการ นะ ก็หัน ในจีนในเวียดนามนี่เดี๋ยวนี้เร่งผลิตผักข้าวตองกันมโหฬารเลยนะครับ แล้วหัวละแอนก็บ้านเรานี่ เดี๋ยวนี้แถวราชบุรีกาแถว สุพรรณบุรีแถวอ่างทองแถวชัยนาทแถวสิงห์บุรีอย่างนี้ครับ เอาลงมือปลูกกันมโหฬารเลยนะฮะทางบ้านเรานี้แต่แต่นี่ก็ มีปลูกกันนิดๆหน่อยๆนะเต้าที่หันแถวสารปีนะฮะ แถวสารปี อื่นยังบาหันเป็นเรื่องเป็นราวสักใดนะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้ในกาดนี่ก็ เอ่อ คูเตอร์ซื้อห้าบาทสิบบาทก็พอที่จะเอาไปทำขนมจีนน้ำยาอย่างนี้ ได้แต่นี้ต้องจ่าย พอที่จะเอาไปแกงกินไปทำน้ำยากินกันที่บ้าน ก็ใช้เงิน ว่ากันเป็นร้อยละนะครับ เฉพาะหัวละแอนอย่างเดียวนะฮะ ถ้าข้าวตองก็ในตลาดก็เคี่ยมนะฮะจะมากับลาบนี่ก็ ก็ หายากขึ้นนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะฮะสำหรับเกษตรกรเรานะฮะที่จะ ฟังธรรมนะฟังธรรมตอนที่ ไผ่ ยังบ่ทำกันนักสักเท่าใดนะฮะก็จะขายได้ในราคาค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ในลักษณะบ้านเราในแต้งนี่มันเป็น เอ่อเป็น ไอการปลูกกันคนละนิดคนละหน่อยนะฮะแต่อาศัยว่ามัน จำนวนลายมันนักมันก็เลยดูว่ามีของนักนะฮะ แต่ไปหันลักษณะที่เป็นผิดกัน เมืองจีนกับ เวียดนามกันเนี้ยเวลาเพิ่งทำกันทีนี่เพิ่งว่ากันอู้กันเป็นร้อยร้อยไร่นะฮะ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรต่างๆเข้ามา ทำได้ค่อนข้างโวย ขยายจำนวนก็ได้โวยอย่างในลักษณะนั้นนะครับ ดังนั้น ลักษณะอย่างนี้แท้เราก็ต้อง ใช้เวลาพัฒนาสักหน่อยเหมือนกันนะครับ ครับ อันนั้นก็อย่างที่มันเกี่ยวข้องกับโควิดนะครับโควิดบ้านเราตอนนี้ ก็ รู้สึกจะค่อนข้างจะ ปะ เอ่ออะไรนะ ไอ ค่อนข้างจะ รวมๆละนะครับ ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็บ่ค่อยใส่หน้ากากอย่างกันมากนะครับ ขนาด ตะวันที่ไป ไปร่วมสัมมนาไปร่วมประชุม ก็มีใส่พ่งบใส่หลายนะในในห้องที่ชุมนุมกันนักๆนะครับ แต่ถ้าเป็นบางกรนี่ จะไปได้เลยนะครับ จะไปชุมนุมกันก็ไปได้เลยแต่ว่าตอนตอนนี้ยังห้องประชุมตะวาที่เข้าไปสัมมนาโตยนี่มีคนเป็นร้อยนะครับ ก็ มีใส่พ่งกับใส่หลายอยู่นะฮะ แล้วก็ช่วงเบรกนะฮะ จะต้องมา นั่งกินของว่างนั่งกินกาแฟกันก็ เปิด เปิดดังเป็นผู้คนนะครับ ก็อัตราเสี่ยงนะฮะในลักษณะนี้ก็จะจะมีค่อนข้างสูงนะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามี เอ่อหลายที่หลายทางนะครับ เอ่อเต้าที่เขาหันเดี๋ยวนี้ก็แปลกๆเนี่ยมี เอ่อคนอย่างเขาเตลไปตามเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตตามคนหลวงคนหลายอะไรอย่างหลายที่นะครับ บางทีก็ หันคนแปลกๆนะฮะเอ่อ ผู้กรรมอะไรอย่างกับผู้อะไรอย่างในลักษณะนั้นนะฮะก็มาเดินในที่ชุมนุมชน เอ่อก็ ก็รู้สึกว่าน่าจะ น่าจะลูกเมืองนอกมานะครับคงไม่ใช่คนจากบ้านเราตอนนี้ก็ เอ่อมีในลักษณะนี้ค่อนข้างนักนะฮะ เอ่อซึ่ง ถ้าก่อนแดนนี่ก็บอกค่อยล่ำหันแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกจะหันมากขึ้นนะครับ ดังนั้น เอ่อเจ้าที่ มีหมอหลายคนออกมาอู้ว่าเออมันมีโอกาสที่จะระบาดรอบสองนี่คงจะเป็น เป็นไปได้อยู่เพราะว่าตอนนี้ยังยัง ใกล้บ้านเรานี่นะครับ ไม่ต้องว่าไกลนะอินเดียนี่เดี๋ยวนี้ก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้เมียนมานะ ก็มีเขตชายแดนติดกับกับเฮาเนี่ยนะครับ มีทางเข้าออก ที่ผ่านด่านนี่ก็ คงจะบ่มีปัญหานะครับแต่ที่มันแบบผ่านด่านนี่ก็นะฮะ มันก็มีโอกาสที่จะปาเชื้อปาอย่างเข้ามาแพร่นะครับ ก็อันนั้นก็ คือตอนนี้นะฮะ บางให้บดีก็คิดว่าจะไปทางใดก็ไป หน้ากากนะครับก็จะมีความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ อาหารการกินนะครับ ที่ซื้อจากกาดจากอะไรอย่างมาก็ ก่อนจะกินก่อนจะอย่างก็อุ่นสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันแม้ว่ามันจะ ดูแลแบบน่าจะเป็นอย่างก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามัน เบื้องต้นถ้าเราทำจะอันได้ก็มันก็สามารถที่จะลดความเสี่ยง ที่จะ ได้รับเชื้อนะครับ เพราะว่ามีรายงานหลายอันว่าถ้าไอ้เชื้อนี่นะครับไอ้โควิด สิบเก้านี่นะครับ มัน ถ้ามันเป็นแล้วนะครับ ก็รู้จะ หายแต้แบบแต้หายแต้นี่ก็บ่หายเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ เอ่อมันก็มีโอกาสที่จะฟื้นปิ๊กมาเห็นนะครับ แล้วก็ปอดเปิดนี่ก็ลุนะครับ เอ่อพอหายไปนี่ก็ใจได้บัเต็มที่อย่างนี้นะครับ ก็สภาพก็กลายเป็นคนพิการไปเลยอย่างในลักษณะนั้นนะแม้ว่าหายจากโควิด สิบเก้า ในลักษณะนั้น ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนะบอกเป็นนะดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงที่มันยังระบาดนี่ก็ พยายามที่จะเซาะ อาหารการกินอย่างที่ เพิ่งบอกว่ามันสามารถที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันนะฮะบ่ให้มันติดง่ายๆนะครับ อาจจะเป็นเห็ดเป็นอะไรอย่างนะครับ เห็ดทางเช้านี่ก็โอเคน่าจะโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ไอ หมู่วิตามินซีนะฮะหมู่ผลไม้ที่มีวิตามินซีนักๆก็ ปกติแล้วมันก็ป้องกันหมู่ไวรัสหมู่ โรคหวัดอะไรอย่างตัวอย่างนะฮะแต่มันก็น่าจะ ป้องกันโควิด หนึ่งเก้านี่นะได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยๆก็สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีๆไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ หลับนอนนะครับก็หลับให้มันนักปอนะครับ นอนให้นักน้อยนะครับมันร่างกายได้พักผ่อน ภูมิคุ้มกันมันก็จะดีขึ้นนะครับถ้านอนน้อยนอนแบบปอเนี่ยครับ มีโอกาสที่จะยิ่งภูมิคุ้มกันบ่ค่อยดีนะอ่อนแอเขาอ่อนแอนะครับ แล้วก็ การออกกำลังนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะช่วยให้ ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นนะครับ ก็หาโอกาส ไอ ออกแรงนะครับพ่องก็ถ้าจะดีนะครับก็รักษารักษา สุข อนามัยอย่างของเราให้ดีๆก็แล้วกันนะครับในช่วงที่โควิดมันยังระบาดอยู่นะครับ แล้วก็ ข่าวมาในในอเมริกาเองตอนนี้ก็ ตะวานี้รู้สึกว่า ยอดคน ที่ติดเชื้อนะที่ตรวจปะใหม่นี่นะวันละเป็นแสนคนนะครับ ขึ้นแสนไปแล้วนะครับ ก็ตายไปนักนะครับในอเมริกานะครับ ในขณะที่เขา มีไอ้เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ทางด้านเภสัชอย่างตัวอย่างเนี้ย ก็ เยี่ยมเลยนะฮะก็เดี๋ยวนี้ก็เรียบร้อยไปเลยนะครับ ก็มี ตอนนี้ก็ มีการ เลือกตั้งมีการ ไอ้ อย่างเลือกประธานาธิบดีก็เข้าใจว่าตอนนี้ถ้าจะได้ประธานาธิบดีใหม่นะฮะ คิดว่า ก็คงจะมีผลอย่างตั้งหน้าการเมืองการอะไรอย่าง ตั้งหน้านี่ก็คงจะเปลี่ยนไปเห็นนะนะครับ ก็ อันนี้ ช่วงนี้นะฮะ ไอ อินเดียนะฮะอินเดียนี่ก็การระบาดของโควิดก็หนักเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสง่ายนะที่จะ กายเข้ามาทางบ้านเฮานะเพราะว่ามันบักไก่จากบ้านเฮาสักเท่าใดนะครับ แล้วก็ใกล้ชิดที่สุดเนี่ย ก็คงจะเป็นเมียนมาเนี่ยนะครับก็ บาให้บดีเนี่ยนะครับ อย่างอย่างที่บอกนะครับใส่หน้ากากไว้ก่อนก็แล้วกันครับใส่หน้ากากไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อาหารการกินนี่ก็อุ่นให้ก่อนก็แล้วกันสองอย่างนี้ก็น่าจะช่วยได้นักละนะครับ ครับส่วนอันอื่นก็ว่ากันไปนะฮะตาม สามัญสำนึกเขากันแล้วกันนะฮะตามที่เราควรจะคิดได้กันแล้วกันนะครับ บบอกต้องบอกกันก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ครับเวลาเขาถ้าอย่างหมดแล้วนะครับถ้าจะได้แล้วก็ปะกันใหม่อาทิตย์หน้ากันแล้วกันนะครับครับขอบคุณมากขอบคุณครับ
ติดตามรับฟังรายการวิทยาลัยเพื่อชนบทได้กู้วันติดตั้งแต่เวลาตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกติดต่อท่านอาจารย์ทวัฒน์ทวิงแกได้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ สอง เก้า ห้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ สอง เก้า ห้า สอง เจ้า